ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกกับ K-Studio Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมา Review นะครับสินค้าตัวใหม่เนาะของ Bandai ก็คือ Entry Grade นะครับStrike Gundam นะครับเหมือนกับที่เราเห็นในกล่องนะครับผม ในกล่องก็เนี่ยครับ Entry Grade คืออะไรนะครับ Entry Grade ก็เป็นเกรดแบบ ประกอบง่ายๆนะครับ รายละเอียดไม่ได้สูงมากนะครับผม ข้อดีของเกรดเนี้ยนะครับก็คือมันจะไม่ต้องใช้กาวนะครับไม่ต้องใช้ครีมตัดไม่ต้องใช้มีด แล้วก็ไม่มีสติกเกอร์นะครับผมเหมาะสำหรับเด็กๆที่แบบกำลังอยากหัดต่อนะครับผมว่า ต่อกันพาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ Entry Grade ก็จะเป็นโจทย์ตัวหนึ่งสำหรับ ให้เด็กนะครับได้ลองประกอบดูนะครับผมเรามาดูในกล่องกันนะครับ ในกล่องเนี่ยนะครับก็จะมีแผงพลาสติกอยู่แค่นี้นะครับ นะครับจะมีแผงพลาสติกอยู่แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราฉีกกันเลยนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น2แผงแรกนะครับก็จะเป็นแผงที่เป็นสีนะครับผม นะครับผมแล้วก็อีกห่อนึงเนี่ยก็จะเป็นแผงพลาสติกที่เป็นสีขาว นะครับ โอเค นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแผงสีขาว นะครับผมEntry Grade นะครับก็อย่างที่บอกครับอันนี้ใบประกอบนะครับ จะค่อนข้างประกอบง่ายนะครับสีแผงพลาสติกนะครับผม การแยกสีก็ค่อนข้างดีนะครับหลังจากEntry Grade ตัวแรกที่เคยประกอบที่เคยวางขายไปแล้วก็คือ i78 นะครับเป็นเกรดที่ค่อนข้างดีนะครับ จะแลกมาซึ่งจุดขยับที่อาจจะน้อยลงถ้าเราเทียบกับ High Grade นะครับผมตัว High Grade อาจจะขยับได้มากกว่านะครับ Entry Grade หน่อย นะครับตัว Entry Grade ก็จะประกอบง่ายกว่านะครับ นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาลองดูกันว่า เราจะมาทำ challenge ด้วยเลยดีกว่านะครับว่าเราจะใช้เวลาในการประกอบ Entry Grade เนี่ยนานแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวท้าย challenge เนี่ยดูเวลาอีกทีนึงนะครับแล้วก็เราค่อยมาดูว่า ตัวเนี้ยนะครับความรู้สึกของการหลังประกอบแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคในส่วนราคานะครับ Entry Grade ตัวเนี้ยราคาจะไม่ได้สูงมากนะครับจะอยู่ประมาณ260ถึง300 บาทนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละที่ขายนะครับอย่างกล่องเนี้ยผมได้มาก็280 บาทนะครับผมเป็นราคากลางๆนะครับไม่ได้แพงมากนะครับผม เดี๋ยวเราไปลอง challenge กันดูนะครับว่าเราใช้เวลาในการประกอบนานแค่ไหนไปเดี๋ยวเราไปทำ challenge กันครับ
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving. I need your loving. Me, myself, ain't enough. It's like being hooked up to a crushing heart. I want you to know how bad it hurts. You got me beside along my heart.
Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do. Hold me, lover. I need you, lover. 'Cause I'm falling in too quickly and I can't break free. Just hold me, lover. I need you, lover. Me and myself ain't enough. It's like being alone in a crashing car. I need you to know how bad it hurts, hearing the sound of my broken heart. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do.
เครับหลังจากที่เราประกอบ Entry Grade Strike Gundam เสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ โอเคในส่วนของอาวุธที่เขาให้มาเนี่ยนะครับก็จะมีแค่ปืนกับโล่นะครับอุปกรณ์จะไม่เยอะนะครับ ง่ายๆทีนี้ลองมาดูเวลากันนะครับเราทำ challenge ไปนะครับเวลานะครับที่เราใช้ไปกับการประกอบก็คือ23 นาทีกับอีก8 วินะครับผมซึ่ง ผมว่าคงมีคนทำเร็วกว่าผมแหละนะครับแต่คืออันเนี้ยก็ แค่ประกอบแบบเร็วๆให้ดูนะครับว่าตัวนี้ใช้เวลาประกอบจริงๆอ่ะไม่นานนะครับเหมาะสำหรับเด็กๆแน่นอนนะครับน้องๆหรือใครๆที่ เพื่อนๆคนไหนที่อยากลองประกอบกันพาหรืออยากให้หลานๆเนี่ยลองประกอบกันพานะครับลูกหลานๆลองประกอบเนี่ย Entry Grade นะครับก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับผมEntry Grade เนี่ยปัจจุบันเนี่ยครับก็จะมี2แบบนะครับก็คือมี i78 นะครับอันนี้ก็เป็น i78 ที่เป็นตัวแรกนะครับจะมี2กล่องนะครับ2กล่องแรกก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับกับกล่องที่2เนี่ยมันก็จะเป็น full weapon ก็จะมีอาวุธเยอะๆขึ้นนะครับผม Strike เหมือนกันนะครับ Strike อันนี้ก็จะเป็นกล่องแรก ซึ่งมันเป็นแค่มีปืนกับโล่นะครับ2อย่างเท่านั้นแต่ถ้าตัวอื่นออกมาเนี่ยในอนาคตผมว่าอาจจะมีกลั่นแกล้งกันก็คือออก แพ็คเพิ่มออกอาวุธเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยให้เขามีของมากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับผม ก็ต้องมารอดูในอนาคตนะครับอันนี้ก็ เป็นแบบง่ายๆก่อนนะครับทีนี้เราลองมาดูจุดขยับนะครับจุดขยับของ Strike เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับในงานของ Entry Grade อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น เนี่ยครับการพับศอกนะครับซึ่งมันพับได้จนสุดเลย นะครับแล้วก็การพับตรงบริเวณหัวเข่าก็ทำได้จนสุดเหมือนกัน นะครับก็ค่อนข้างเป็นจุดขยับที่ดีนะครับจุดขยับที่ เขาเรียกน่าหงุดหงิดดีกว่าครับจะไม่ มันแข็งแรงนะครับแต่มันน่าหงุดหงิดก็จะเป็นตรงเบ้าขา เนี่ยครับซึ่งแบบมันเวลาเราจัดท่าเนี่ยมันอาจจะหลวมหลุดออกมาง่ายๆนะครับผมก็จะเป็นจุดเดียวนะครับที่อาจจะดูแบบ มันรู้สึกหงุดหงิดนะครับผมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยโดยรวมของงานเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับกับราคา280 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ใครๆก็จับต้องได้อยู่แล้วนะครับในราคาเกรดประมาณนี้ นะครับคุณภาพก็ตาม คุณภาพงาน Bandai นะครับค่อนข้างดี นะครับผม โดยรวมเนี่ยก็คงไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ก็เน้น challenge ให้ดูนะครับว่าประกอบเร็วๆเนี่ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมโดยรวมของเนื้องานก็ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับผมเพราะว่ามาประกอบให้ดูเฉยๆแล้ว Review นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะมันก็ไม่มีอะไร Review อ่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเกรดประกอบง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม Channel ของเราไว้นะครับ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆเนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่ามีอะไรขึ้นเพิ่มเข้ามานะครับผมวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็น่าจะมีแต่เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไป นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม